สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โกงไหมครับ อี พี ที่สิบเอ็ดครับ
ใช่แล้วครับผม ใน อี พี นี้เรากลับมากับคำถามที่เกี่ยวกับโซเชียล TikTok ครับผม
อ่า
พี่ครับ พี่ทำคลิปโกงไหมครับหน่อย เขาส่งเพจเพจหนึ่งมานะครับเพจนี้เขียนว่าปั้มวิว ปั๊มใจ TikTok ราคาถูก
ผมอยากรู้ว่าเขาโกงไหมเราก็ไม่เคยใช้บริการนะมันปั๊มได้จริงไหมก่อนหน้าเราเคยทำคลิปปั๊มอยู่ปั๊ม
ผม มันเป็นยังไง
ไอจี
Facebook ปั๊ม ไอจี
เราได้จริงไหมกับ YouTube
รอบนั้นได้จริง
ได้จริงหมดเลยนะก็ไปดูคลิปนั้นแล้วกันแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะมาลองหากันนะรับปั๊มใจรับปั้มวิว
ใช่ใช่ เคนี่ก็ขึ้นเป็น ad โฆษณาเต็มเลยนะครับเนี่ย เจอแล้วนะครับผม
โอเคครับ
เราก็มาอยู่ที่หน้าเพจนะ เป็นเพจเดียวกันเลย
ชื่อเดียวกันเลย
เฮ้ย ตอนนี้เขา on อยู่ด้วยนะสีเขียวนะครับผม
อ่ามีเว็บไซต์ลิงก์แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มาดู
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูโพสต์ของเขาก่อน
บวกหนึ่งแม่ค้าหน่อยยืนยันแม่ค้าร้านนี้ไม่โกงบวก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 หนึ่งล้าน
บวกล้าน อ๋อลูกค้าน่ารัก บวกหนึ่งได้จริง
บวกหนึ่งได้จริงบวกหนึ่งบวกบวกบวกผมขอไปดูเฟซคนที่ให้เครดิตก่อนเอ้ยมี story มีการอัปเดต Facebook
เป็นเฟซจริงอยู่นะครับผม
เป็นเฟซจริงนะ อ่ะเรามาดูราคาเลยอยากปังรีบทักมาเลยจ้าแค่ใช้ลิงก์บวกชื่อไม่ใช้รหัสไม่ตอบเท่ากับไม่ว่างถือว่าถูกไหม
โอเค ก็ไม่แพง
ไม่รู้อะแต่คิดว่าใจมันไม่มีมูลค่าขนาดนั้นโอเคเราลองสักร้อยบาทพันใจเลยปะ
อ่า โอเค เราลองหนึ่งร้อยบาทนะครับผม Okay.
อ่าเราลองสุดเลยเนี่ยโควต้าหมื่นวิวหกสิบบาทอ่ะ
อ่าโอเค
เราเอาใจก่อนแล้วกัน
เอาใจก่อน
เอาใจกับวิวอ่ะ add ไลน์ไปครับสวัสดีคุณจีอ่ะเป็นไลน์ Official สีเทาเหมือนเดิมนะครับ
อ่าพี่เชียสีเทาคือ ไลน์แพ็กเกจฟรีนะครับ ซึ่งใครๆก็สามารถเปิดเป็น ไลน์ แอดได้ มันมีอยู่สามสีครับผม
ถ้าเป็นลายสีเทาก็เอะใจไว้ก่อนเพราะว่าเว็บพนันเว็บนั่นเว็บนี่เว็บอะไรอ่ะก็ใช้สีเทาหมดเลยยกตัวอย่างนะครับของ
อืม
ดี แท็ก เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวคือลายพรีเมียมที่แบบยืนยันกับทางไลน์แล้วว่าเป็น Account จริง
ถูกต้อง ถูกต้อง
สนใจรายการไหนทักแชทไว้เลยค่ะแม่ค้าจะว่างตอบทันที rate ราคาต่างๆช่องโอนเงินตามป้ายด้านล่างเลยค่ะสนใจปั้มหัวใจ TikTok อ่ะปั้มวิวด้วยด้วยครับ
ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการสั่งออเดอร์กับทางร้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ต้องมีบัญชี TikTok ที่จะมาใช้ถูกไหมแล้วเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายคลิปไว้เลย เดี๋ยวเราถ่ายคู่กัน สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีชาวโลกเรามาอย่างสันต
สวัสดีชาวโลกเรามาอย่างสันติ
ิ
โอเคครับผม คราวนี้เราก็ทำการโพสต์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ลงไปใน TikTok นะครับผม
โพสตอนนี้ก็ไม่มีใจไม่มีวิวเลยนะครับเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผม
รอแม่ค้าตอบครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรไปตรงเบอร์นี้นะหน้าเพจเขานะครับว่าแบบเขายังรับปั๊มอยู่หรือเปล่า
ฮัลโหลค่ะ
ใช่พี่ที่รับปั้มวิว TikTok ปะครับ
รับรับเฟซมาได้เลยค่ะ
อ๋อ ได้เลยครับผมทักไปในไลน์แล้วครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับผม จากที่ฟังเนี่ย เหมือนเราจะได้นะ เหมือนจะได้เรื่องอยู่นะ
ได้ ได้เสียเงินหรือเปล่าเฮ้ยอ่านแล้วโทรปุ๊บอ่านปั๊บ
เฮ้ยอ่านแล้วทุกคน อ่านแล้วทุกคน โทรปุ๊บอ่านปั๊บเลยนะ เขาเรียกว่าสุดยอดเลยได้ค่ะ โอเคพี่เริ่มปั๊มเลยใช่ไหมครับ
นี่ อ่ะโอน
พี่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้
เรียบร้อยครับจ่ายเงินแล้วหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ที่เรายอมเสียตังค์ให้ทุกคนดูเนี่ย เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่ามันโกงหรือเปล่านะ จุดประสงค์ของพวกเรานะครับ คือเราต้องการทำเรื่องของคนโกงนะ เพื่อที่จะให้ทุกคนอ่ะไม่ถูกโกงนะครับผม แล้วถ้ามันโกงเนี่ย ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องไปลองเอง เพราะว่าการที่เราเสีย หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี เราเนี่ยเสียอีกสักพันคนเนี่ย โอ้โห ก็ตั้งกี่บาทแล้วเนาะ
รองานขึ้นครบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อ่าโอเค
โอเคครับก็รอ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับ หมื่นวิว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้สองทุ่มนะครับ
ตอนนี้สองทุ่มนะครับผม
ของวันเดียวกัน
ของวันเดียวกัน
ผ่านไปแค่ห้านาที
ห้านาทีเอ้ยหมื่นเป๊ะเลย
เฮ้ย แต่หัวใจยังไม่มานะครับ
แต่หัวใจไม่มานะก็คือแบบ
ต้องรอหน่อยนะครับ
ก็เดี๋ยวรอรอดูนะครับว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
มันไม่ใช่หนึ่งหมื่นวิวที่มีคุณภาพอะครับ
อืม
มันเป็นหมื่นวิวที่ถ้าเราลงคลิปต่อไป มันก็ไม่มีคนมาดูเราหรอก
อืมอืม
สู้เราทำคอนเทนต์ที่ทำเป็นที่เป็นตัวเราทำอะไรแล้วให้มีคนมาติดตามตัวเราดีกว่า
อืม
มียอดติดตามยอดดูที่เป็นของจริง แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจเองมากกว่าด้วยเพื่อจะปั๊มแต่ถ้าใครปั๊มแล้วมีความสุขก็ก็ทำได้มันก็ชัดเจนว่าถ้าสามารถปั้มวิวได้อะเครดิต
ใช่แต่ก็ อืม
TikTok ดัง ๆ ที่แบบว่าเอามาไลฟ์พนันเอามาทำนั่นทำนี่ก็ปั๊มเครดิตมาใช่ครับ
อืม สามารถปั๊มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับผม
เงินกู้ปลอมๆเนี่ยเราก็ไปจ้างปั๊มได้เป็นช่องทางมิจฉาชีพ
อืม ใช่แล้วครับก็อยากให้มีสตินะครับผมเวลาจะเสพสื่ออะไรก็ไม่ได้เห็นว่าแบบวิวเยอะแล้วมันจะดูน่าเชื่อถือขึ้นเพราะ
ใจเยอะก็ไม่ใช่
ทุกๆความน่าเชื่อถือเนี่ยมันสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับบนโลกออนไลน์
ทุกๆอย่างเฟกได้ไม่ไม่มีอะไรจริงบนโลกออนไลน์มันก็มีบางอันที่ไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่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 
ก็ต้องพิจารณาเอาครับ
ใช่พิจารณาครับ